สำนักโครงการพระราชดำริ โครงการเฉลิมพระเกียรติ และกิจกรรมพิเศษ เป็นหน่วยงานที่กระทรวงสาธารณสุขจัดตั้งขึ้น เพื่อส่งเสริม สนับสนุนการดำเนินโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โครงการเฉลิมพระเกียรติ และกิจกรรมพิเศษ ตลอดจนประสานงานและสร้างเครือข่ายความร่วมมือระหว่างภาครัฐและภาคเอกชน ทั้งภายในและต่างประเทศ ในภารกิจที่เกี่ยวกับโครงการพระราชดำริ โครงการเฉลิมพระเกียรติ และกิจกรรมพิเศษ ของพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ภายในได้จัดพื้นที่แสดงพระราชกรณียกิจในด้านการแพทย์และสาธารณสุขของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพล อดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ที่ได้ทรงริเริ่มพระราชกรณียกิจ แสดงถึงน้ำพระราชหฤทัยที่ทรงมีต่อประสบนิกรชาวไทย ให้มีสุขภาพอนามัยที่ดี ดังจะเห็นได้จากพระราชดำรัสด้านสาธารณสุขที่พระราชทานในวาระต่างๆ ทรงให้ความสำคัญกับการดูแลรักษาสุขภาพ ด้วยทรงเห็นว่าการที่ประชาชนมีสุขภาพที่ดีนั้น คือพื้นฐานที่สำคัญในการดำเนินการเพื่อการพัฒนาประเทศ เมื่อเข้าสู่รัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงสืบสานต่อยอดพระราชกรณียกิจ ดูแลชีวิตความเป็นอยู่ของประสบนิกรไทย เฉกเช่นพระบรมชนกนาถ ทรงทนุบำรุงโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช ที่จัดสร้างขึ้นในถิ่นทุรกันดาร ยี่สิบเอ็ด แห่งทั่วประเทศ ให้เป็นที่พึ่งของประชาชนในชนบทมาอย่างต่อเนื่องยาวนาน สี่สิบ ปี แม้ขณะที่เกิดการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ยังทรงห่วงใยและติดตามสถานการณ์ตลอดเวลา ได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ในการจัดซื้อเครื่องมือ ครุภัณฑ์ และอุปกรณ์ทางการแพทย์จำนวนมาก เพื่อช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการเฝ้าระวังและค้นหาผู้ติดเชื้อเชิงรุก ให้ได้เข้ารับการรักษาที่รวดเร็ว ลดการสูญเสียชีวิตของประชาชน นิทรรศการนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของพระราชกรณียกิจ และโครงการพระราชดำริด้านสาธารณสุขกว่า หนึ่งพัน โครงการที่ได้นำมาจัดแสดงไว้ แต่น้ำพระราชหฤทัยและพระมหากรุณาธิคุณต่อพสกนิกรไทยและกระทรวงสาธารณสุขจะยังคงสืบเนื่องต่อไปตราบนานเท่านาน
สวัสดีค่ะ ในนามผู้บริหารและเจ้าหน้าที่สำนักโครงการพระราชดำริ โครงการเฉลิมพระเกียรติ และกิจกรรมพิเศษ ขอเชิญชวนทุกท่าน เยี่ยมชมนิทรรศการ เทิดพระเกียรติของสองกษัตริย์นักพัฒนา ในด้านการแพทย์และสาธารณสุขไทย ณ อาคาร หก ชั้น หก ตึกสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข